สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม เช้าวันนี้โอ้ท้องฟ้า สีครามสีครามจริงๆครับดูครับสวยมากครับ ท้องฟ้าสวยมากๆครับ บนรถคันนี้ครับ รถผู้ใดนี่พี่น้องวะ เบิ่งครับพุ่นครับ ไปดูความลับเย็นไลครับพี่น้องครับมาแอบดูครับ นี่พี่น้อง แอบแอบส่องชีวิตซุปเปอร์สตาร์ครับผม
โอ้สวัสดีครับ มาร้อยทายครับโดดเติบได้เนาะ
แมนครับมาดูแอบส่องดูชีวิตซุปเปอร์สตาร์ครับว่า เอ่อ
กำลังเอาผาลกซัก
ผู้ที่
โอ้
กว้างขวางผู้กว้างขวางในวงยูทูบเบอร์เขาทำยังไงครับหนึ่งชีวิตครับ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สั่งมาจอบทายกันแล้ว
ครับ นี่ครับเบิ้งครับ
กำลังซักออกกัน ไว้ที่เอาผาไปปั่นกันหน่อย
จะพ่อสี่สิบคลิปต่อวันนะครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้หาคลิป
ห้าสิบคลิป
หาคลิป
โอ้ครับ เย็นไล่ครับ เพราะการใช้วิไลศิลป์
จ้า
โอ้ไอพรีเซนเตอร์มาม่าต้องเข้าแล้วตอนนี้เนาะ
ฮะ
พรีเซนเตอร์มาม่าต้องเข้าแล้ว มาม่าเราเต็มรถครับพี่น้อง
มามาบริกิจจักเถือก ว่าจะได้เกาะ ล้านสองน่ะ
เอียงล้านสอง เอียงสิล้านลงสู่มือสู่มือ ว่าหันล้านสามของแล้วเธอลงล้านสองอีกแล้วไป นี่จากเล่าก่อน โอ้นี่ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆครับผมเป็นยังไงแล้วเอิญน้ำครับหนีจากกันเราก่อนเราต่อลงดีดี <coughs> โดโดโด โดทำไมมานี่เร็ว โดมานี่มา โดมา มาดูด้านในครับด้านในมีที่แม่บ้าน มันเข่าครับเราไปทำความสะอาดกัน มาครับ อันนี้ไอ้ creator ตัวยงครับ <laughs> ที่เป็นบาทผมเป็นเอ่อเป็น creator ครับ ซื้อเฟซยังก่อนระเบียบยังก่อนเหรอ อาโซนาพูดครับพี่น้องพูดไอ้ ผมเคยเห็นหน้าไปบ้าน เราไปขี้เตอร์ตัวยงนะพี่น้องครับ ไอ้ซื้อ Facebook ยังก่อนเหรอ ระเบียบยังก่อนเหรอ ซื้อ Facebook เจ้าน่ะ
ระเบียบแก้วเขียว
ระเบียบแก้วเขียวพี่น้องครับพวกไหนไปขี้เตอร์ติดตามเลยเด้อ เราหาผู้ติดตามอยู่ครับ แล้วก็แค่ตามหาวิวสายสายเวลาไอ้ท่าเต้นตามหาวิวเต้นแบบไรก่อน <coughs> เต้นหาวิวเต้นแบบไหน <coughs> ครับ นี่ก็ได้เก็บทำความสะอาดมาแล้วอันนี้สั้นของผู้ใดน้อยเนาะชั้นตัวนี้ ได้ออกอันนี้ก็อีกคีเตอร์อีกคนหนึ่งครับ ปานีพรหมดวงมา <laughs> ซื้ออันนี้เพิ่นติดตามเพิ่นนะครับพี่น้องครับใน Facebook เป็นครีเอเตอร์ครับ เพิ่นกำลังหายอดวิวคือกัน <laughs> ยอดวิวเราขาด <laughs> เข้ามากี่คนมานี่
สี่คน
กี่คนที่
เอาออกเอาออกอยู่บ่ทำแขก
ฮะ
เอาออกอยู่บ่อะไร
อย่าง
นี่
อ่าถ้าไม่ถามมันเรื่องของผู้ใด ถ้าไม่ใช่ของเขาก็เก็บไปออกโลดแล้วให้เรียบร้อยออกไปเลย
เอาออกไปข้างนอกเลยเนาะ
เอาออกเลยแมนให้มันเรียบร้อยในนี้เลย นี่ครับในห้องน้ำก็ เอามาคลีนนิ่งกันครับ ความสุขมอบงามเลยครับ เรื่องทำความสะอาดครับ สงสัยเพิ่นอยู่ผู้ละห้องครับนี่เพิ่นบอกเพิ่นมาสี่คน อันนี้ต้องเอาหาคนเอาเก็บกลับไปแล้วครับ อันนี้ กองนี้ต้องเอาออกไปออกไปข้างนอกแล้ว เป็นทำความสะอาดครับนี่ก็ทำความสะอาดแล้วให้หมดแล้วครับ ที่เหลือก็ให้เจ้าของบ้านไปรับผิดชอบไปครับ หลังจากนี้ ผลครับ ผู้หนาใหญ่เพิ่นใส่บุบนี่ผู้หนาใหญ่เป็นภาพคุณพ่อไปโรงพยาบาลนะ
แม่น
ผู้หนาใหญ่ไปไปนำเนาะ
เออ
วันนี้ลมมันยังแห้งครับยังหนาวอยู่เหมือนเดิมครับ ทางพุทธหนาวมาเนาะพี่น้องเลย เก็บความสะอาดไปข้างบนก่อนว่ามีอะไรอันนี้ไหม โอ้ข้างบนนี่เพิ่นถึงทำความสะอาดที่กันครับยังไม่ได้ทำครับมาสี่คนครับที่แม่บ้านมาวันนี้ครับ มาสี่คนอู้อันนั้นดินพะเย พะเยเอ่อ พระน้องอุ้งอิงครับพ่อเอกครับคุณ เราถมไว้ ฐานยกขึ้นหน่อยเราไปครับเราบอก เราสิเอาไว้เลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย ด้านบนนี้จะค่อนข้างจะหนาวครับพี่น้องครับ บนนี้หนาวมากครับ นี่ก็รอดินครับพี่น้องครับรอดินเห็นไม่หน่อยก็จะถมเลยนะครับนี่ด้านหลังนี่ ถมกับซ้ำๆบ่อพักนี่แหละครับ ใกล้มือใกล้เว้นนะครับพี่น้องเอ๋ยใกล้จะขึ้นบ้านใหม่แล้วครับ ขึ้นบ้านใหม่สามสิบเอ็ดยามมื้อแลงมันก็มีงานหมอลำที่บ้านหนองคูนะครับวัดบ้านหนองคูนั่นครับโน่นครับนู่น นี่ครับวัด นี่ครับวัด วัดอยู่ตรงนี้ครับนี่ วันที่ หนึ่งครับก็มาขึ้นบ้านใหม่หลังนี้แหละครับบ้านหลังนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งครับของพระเอกของแม่หน่อยนี่แหละครับ บรรยากาศจะเป็นจังไดได้ข่าวว่าแบบ มียูทูบเบอร์มาเยอะครับมี เอ่อหลายผู้หลายคนครับแฟนคลับมาหลายแห่งครับได้ข่าวนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงครับผมบ่ฮู้ว่าผมจะไม่มีเวลาได้รีวิวให้เบิ่งบ่ครับหรือยังไงก็ฝากติดตามครับทาง Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เพื่อให้พี่น้องสนใจสร้างบ้านก็โทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ หรือทัก Facebook นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ครับที่แม่บ้านครับปกติผมส่งงาน ทุกหลังครับแล้วก็จะเข้าทำความสะอาดให้ก่อนครับ หนึ่งรอบครับ เป็นลำบัดกวาดเช็ดถูในนี้นะครับส่วนบ้านใหญ่เราก็ทำความสะอาดให้ไปแล้วครับ จะเหลือแต่หลังนี้นะครับที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดครับ บรรยากาศวันนี้ครับก็ประมาณนี้ครับผมปลายปลายงานแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้อาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษครับเราจะอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่าทีมงานรถตู้อยู่ประจำการที่นี่แล้วครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ